สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาติดตามข่าวการบินไทยกันหน่อย เนื่องจากวันนี้นะครับ มีการประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วก็ได้มีมติออกมานะครับ อนุมัติให้การบินไทยนั้นเข้าสู่ศาลล้มละลาย เพื่อฟื้นฟูกิจการกันนะครับ สำหรับแนวทางการฟื้นฟูกิจการของการบินไทยนะครับ จะมีทั้งหมด 5 ประเด็นหลักๆ เริ่มจากข้อแรกนะครับ ให้การบินไทยพ้นสภาพจากการเป็นรัฐวิสาหกิจ โดยให้กระทรวงการคลัง ขายหุ้นออกไป 3% ให้กองทุนวายุภักษ์ ปัจจุบันนี้นะครับ กระทรวงการคลังถือหุ้นของการบินไทยอยู่ 1,113.93 ล้านหุ้น คิดเป็น 51.03% นะครับ ถ้าจะต้องขายหุ้นออกไป 3% ก็เท่ากับว่าจะขายออกมาราวๆ 65.48 ล้านหุ้น คิดเป็นมูลค่าที่ขาดทุนนะครับ อยู่ที่ 654 ล้านบาท เนื่องจากว่าตอนที่กระทรวงการคลังเข้าไปซื้อหุ้นของการบินไทยนะครับ มูลค่าหุ้นนั้นจะอยู่ที่ 14 บาทต่อหุ้น แต่ราคาณปัจจุบันนี้ ดิ่งลงมาเลยครับ อยู่ที่หุ้นละ 4 บาทเท่านั้นเอง มาดูข้อที่ 2 ครับ เรื่องการปรับโครงสร้างการบริหาร โดยจะให้กรรมการลาออกจนเหลือ 3 คน จากนั้น จะเติมกรรมการเข้าไปเพิ่มอีก 3 คน สำหรับคนที่ถูกวางตัวเอาไว้นะครับ จะมีทั้งหมด 3 ท่านด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูท่านแรกกันก่อนครับ ท่านแรกนะครับที่ถูกวางตัวเอาไว้ได้แก่ คุณเทวินทร์ วงศ์วานิช ซึ่งเป็นอดีต CEO ของปตท. ท่านที่ 2 คุณชาติชาย พยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน และท่านที่ 3 คุณจรัมพรโชติกเสถียร กรรมการบริหารธนาคารกรุงเทพและอดีตดีๆของการบินไทย มาดูประเด็นที่ 3 กันหน่อยครับ เรื่องของการร้องขอต่อศาลล้มละลายเพื่อฟื้นฟูกิจการ ซึ่งเมื่อศาลนะครับ รับเรื่องการฟื้นฟู จะทำให้หนี้ของการบินไทยนั้นถูกผิดชำระหนี้โดยอัตโนมัติ ในประเด็นนี้นะครับ ทางผู้บริหารจะดูแลในหนี้ส่วนของสหกรณ์ มูลค่า 3.6 หมื่นล้านบาท โดยจะทำการยืดเวลาในการชำระหนี้ออกไปนะครับ โดยมีเงื่อนไขเรื่องของการจ่ายเรื่องของดอกเบี้ยเพิ่มเติมให้ ประเด็นที่ 4 ล้มเลิกแนวความคิด ที่จะให้การบินไทยเป็น holding company ก่อนหน้านี้จะมีข่าวนะครับ ว่าจะมีการตั้งเป็นบริษัทย่อยๆออกไป เช่น จะแยกครัวการบินไทยออกไปเองเป็นอีกหนึ่งบริษัท หรือไทยสมายแยกออกไปเป็นอีกหนึ่งบริษัท แล้วก็อาจจะมีผู้ร่วมทุนเจ้าอื่นๆนะครับ เข้ามาซื้อหุ้นมาร่วมกิจการกัน แนวความคิดนี้นะครับ ถูกยกเลิกไป ประเด็นที่ 5 ครับ การดูแลเจ้าหนี้ต่างประเทศ โดยจะทำการเดินคู่ขนานกันไปนะครับ ระหว่างของศาลไทยแล้วก็ศาลสหรัฐ โดยจะมีการยื่นฟื้นฟูนะครับ อาศัยข้อกฎหมายนะครับ Chapter 11 ของกฎหมายล้มละลายของสหรัฐอเมริกา เพราะว่าการบินไทยเองยังต้องดำเนินกิจการนะครับ จะต้องมีการบินไปต่างประเทศด้วย ดังนั้นถ้าหากเราไม่ทำการยื่นล้มละลายในต่างประเทศนะครับ ก็อาจจะทำให้เครื่องบินนะครับโดนยึดได้ รวมทั้งจะมีการดูแลเจ้าหนี้เรื่องของ leasing เครื่องบินนะครับ เจ้าหนี้รายใหญ่ก็จะมีสหรัฐอเมริกา อังกฤษ แล้วก็เยอรมนี เรามาดูสถานะทางการเงินของการบินไทยกันหน่อยครับ จากการประเมินนะครับ สิ้นปี 2563 นี้คาดว่านะครับ จะขาดทุนสุทธิอยู่ที่ 59,000 ล้านบาท และมาดูส่วนของหนี้กันหน่อยครับ หนี้ที่มีดอกเบี้ยนะครับ ไม่รวมส่วนที่เป็นค่าเช่าเครื่องบิน หนี้ส่วนนี้นะครับ อยู่ที่ 220,000 ล้านบาท ล่าสุดทางการบินไทยนะครับ ก็ได้ขยายระยะเวลานะครับ การหยุดบินชั่วคราวเพิ่มไปอีก 1 เดือนก็คือตลอดเดือนมิถุนายน พอถึงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ค่อยมาประเมินสถานการณ์เรื่องของโควิดกันอีกทีนึง ว่าพร้อมที่จะให้บริการหรือเปล่า ตอนนั้นก็คอยมาติดตามข่าวกันอีกทีนึงนะครับ เนื่องจากปัจจุบันนะครับ กระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ หลังจากมีการขายหุ้นออกไปนะครับ จะทำให้สัดส่วนอยู่ที่เป็นผู้ถือหุ้น 47% ทำให้การบินไทยนะครับ สถานะก็จะไม่เป็นรัฐวิสาหกิจต่อไป การบินไทยนะครับ ก็ดำเนินกิจการมายาวนาน 60 ปีได้นะครับ ส่วนตัวผมเองนั้นก็ยังไม่เคยใช้บริการนะครับ เนื่องจากเรื่องของตั๋วนะครับ ที่มีราคาที่ค่อนข้างสูง ส่วนมากก็จะใช้บริการเรื่องของ low cost airline ซะมากกว่า ยังไงก็ตามครับ ในฐานะที่การบินไทยเองก็ได้ชื่อว่าเป็นสายการบินแห่งชาติ แล้วก็ได้รับรางวัลใหญ่ๆของในต่างประเทศด้วยนะครับ ก็ยังมีจุดแข็งหลายๆอย่างเลย ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพนักงานทุกๆคนนะครับ ให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดี ขอเป็นกำลังใจให้ครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ